สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวคิว Channel นะครับ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดหนึ่งวันกับบ่าวคิว กับการไปเฮ็ดงานทางไกลครับเฮ็ดงานโรงงานนะครับ เดี๋ยวเบิ่งอย่างแรกที่บ่าวคิวเฮ็ดนะครับหกโมงเช้า เราก็อาบน้ำแต่งตัวนะครับ ประมาณตอนนี้ก็หกโมงครึ่งครับ มาเกือไก่ครับ ไก่บ่าวคิวเองครับ ชุดนี้ก็เพิ่งเอามามื้อวานนะครับ เทื่อแรกเอาไปเลี้ยงไว้นาครับ ตอนนี้ บ่ละ พ่อก็เลยหวังดีเอามาให้ครับ เอามาบ้านให้ได้หกตัวครับชุดนี้ ชุดนี้เอามาเพาะอยู่บ้านครับ ได้สิบเอ็ดตัว อันนี้ก็เอามาแต่นาคือกันครับ ไก่ผมฝากเลี้ยงนำพ่อไว้นา แต่ว่าชุดนี้เอามาเองครับ เทื่อแรกมีประมาณสิบตัวครับ ตอนนี้เหลืออยู่ห้า เทิงหลุดไปจมน้ำตายนะครับ ก็เหลือประมาณนี้ เริ่มแข็งแรงแล้วล่ะ ล็อกผสมปกตินะครับ รถมอไซค์เราก็ตื่นเช้ามาเช็ดเบาะจักหน่อยนะครับ เมื่อวานอากาศหนาวมันเปียกนะครับ แต่ว่ามื้อนี้น้ำมันสิเบิดสิได้แวะเติมน้ำมันอยู่ครับ สามมื้อเติมเทื่อหนึ่งนะครับ ไปขับทางไกล ประมาณนี้ข้าวที่แม่เตรียมไว้ให้นะครับ ทุกเช้าไปกินเช้าเที่ยงนะครับ คันกินอยู่บ้านมันสิช้านะครับ ขับรถเมื่อย ตอนนี้ก็ใกล้สิเจ็ดโมงละ อีกจักหน่อยก็สิไปซื้อกับข้าวนะครับ ซื้อไปกินเช้ากินเที่ยง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ตอนนี้บ่าวคิวก็พักก่อนนะครับ หนาวหลาย โอ้ หนาว บ่าวคิวก็ออกบ้านมาประมาณหกโมงห้าสิบ ห้าสิบหกครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงยี่สิบเอ็ดละ แวะเติมน้ำมันเรียบร้อยครับ แวะซื้อกับข้าวเรียบร้อย เดี๋ยวเบิ่งครับว่าบ่าวคิวซื้อหยังมากินนะครับ ข้าวเที่ยงกับข้าวเช้า มีสะโพกไก่ย่างนะครับ สามสิบบาท แล้วก็มีไส้กรอกนะครับ ข้างในสิบบาทนะครับ กับขนม เอ่อ อิหยังสังขยาครับ สิบบาท เป็นห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันหกสิบบาทนะครับ มื้อนี้ก็ใช้ไปร้อยสิบบาทละ โอ้ บรรยากาศ เดี๋ยวพักจักหน่อยครับ ค่อยขับรถต่อ หนาวหลายสะบั้นครับ แต่ว่ามื้อปกติของบ่าวคิวนะครับก็บ่ได้กินฮอดบ่ได้ใช้เงินฮอดร้อยนะครับ มื้อนี้ก็มีเติมน้ำมันนำนะครับ สามมื้อเติมเทื่อหนึ่งนะครับ ส่วนมากข้าวเที่ยงบ่าวคิวก็สิกินแบบ มาม่า มาม่าสองห่อนะครับ สิบสองบาทเท่านั้นล่ะ ข้าวเช้า ลางเทื่อก็บ่เกินซาวบาทนะครับ แต่มื้อนี้คิดอยากนะครับ คิดอยากกินไก่ เฮ้อ เดี๋ยวขับรถต่อแล้วครับ ใส่หมวกเรียบร้อยปลอดภัยแน่นอนครับ เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับ เจ็ดโมงสามสิบเอ็ด โอ้ ปากแข็งหนาวหลาย กินข้าวก่อนครับ กินข้าวเช้า มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวเช้า มาเลยครับพี่น้องกินข้าว นี่ก็เข้ามาในโรงงานแล้วนะครับ กินข้าวแล้วก็หิวน้ำ ขวดเปล่าเรานี่ล่ะไปหาน้ำเอานะครับ ต้องมีขวดน้ำส่วนตัวนะครับ สถานการณ์โควิด เฮ้ย หนาวหนาว เดี๋ยวกินน้ำแล้วก็สิไปสแกนนิ้วมือนะครับ อยู่ข้างใน นี่ก็พามาเบิ่งสถานที่ทำงานของบ่าวคิวนะครับ โอ้ย เว้าก็บ่ค่อยชัดปานใดครับ หนาวปากแข็งครับ เป็นผู้หลายปากแข็ง นี่ก็จะเป็นโซนของช่างฉีดโฟมนะครับ นี่เครื่องฉีด อันนั้นก็เป็นถังน้ำแข็งนะครับ ท่าฉีดโฟมนะครับ ซุมโต๊ะนั่งนั่งนั่นก็ ช่างเชื่อมนะครับ ช่างประกอบ ยามพักเบรกบ่าวคิวก็สิมานั่งเล่นนอนเล่นอยู่นี่แหละครับ นี่ก็เป็นทางหลังนะครับ <coughs> หนาว นี่ก็เป็นหลุมซิงค์นะครับ บ่าวคิวอาจสิได้เคาะอยู่ โอ้ คือทรงหนาแท้วะ แม่นบ่น้อ ปกติบ่หนาปานนี้นะ โอ้ มันพับตัวนี้ ขออภัยครับ เบิ่งบ่ถูก แม่นบ่วะ แม่นซิงค์บ่วะ <laughs> คือบ่มีหลุม นี่ก็เป็นสิ่งที่บ่าวคิวเคยเฮ็ดนะครับ ก็สิหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคันมีโอกาส เดี๋ยวบ่าวคิวสิเฮ็ด เคาะซิงค์สไตล์บ่าวคิวนะครับ แต่บ่รู้ว่าสิเฮ็ด บ่รู้ว่าสิได้เฮ็ดบ่นะครับ เพราะว่างานก็สิเบิดแล้ว เหลือแค่ถังน้ำแข็งตัวเดียวนะครับ งานซีดโฟม นี่ก็สิเป็นซิงค์แบบต่างๆนะครับ อากาศหนาวก็ฝากพี่น้องดูแลสุขภาพแหน่เด้อครับ บ่าวคิวก็ใส่เสื้อสามตัวพู้นแหล้วครับนี่ โอ้ หนาวหลาย สิบกว่าองศานะครับ มื้อวานนี้สิบเอ็ด มื้อนี้สิบสี่นะครับ แต่ก็หนาวคือเก่า โอ้ เดี๋ยวมีหยังอัปเดตสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ เบรกแล้วครับบาดนี้ โอ้ เฮ็ดหยังน้อช่างบอลนี่ <laughs>
พักเบรกรอบบ่ายสามแล้วครับบาดนี้ เล่นเกมคือเก่าครับ
เลิกงานแล้วครับบาดนี้ ย่างนำก้นช่างบอลครับ <laughs> โอ้ ส่งขาดดากอีก อายผู้สาวเด้เนาะ <laughs> วันนี้ล่ะครับ กลับบ้านก่อน
ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะครับ ขี่รถมาฮอดบ้านแล้วจากโรงงาน บ้านผมก็อยู่นาทานะครับ อำเภอเมืองหนองคาย หม้องเฮ็ดงานก็สิเป็นบ้านถิ่น อำเภอเพ็ญ อุดรนะครับ หนองคาย อุดร ขับรถก็ประมาณสามสิบนาทีนี่ครับ ออกจากหั้นก็ห้าโมง มาฮอดนี่ห้าโมงครึ่งนะครับ มาฮอดบ้านก็เกือไก่นะครับ ก็พอได้เป็นคำตอบนะครับ ลางคนก็ถามว่าบ่าวคิวนี่ไปเฮ็ดงานไกลนี่เป็นจั่งใด หม้องเฮ็ดงานเป็นจั่งใดนะครับ ก็ถ่ายนะครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวคิว Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ